สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบีนะครับผมเจ้าของช่อง YouTube เซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะนำเสนอนะครับ power amp ทุ่งสะเทือนของกระทิงดุ หนึ่ง Channel นะครับผม เป็น power เอาไว้ขับ เสียงเบสนะครับผมเป็น power class D นะครับ นี่คือหน้าตากล่องนะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับผมกระทิงดุ ทุ่งสะเทือนนะครับหนึ่ง Channel นะครับ power class D นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามได้เลยครับ นี่นะครับ หน้าตาตัว power จะเป็นประมาณนี้นะครับมีสัญลักษณ์กระทิงดุทุ่งสะเทือนนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับเป็นไซส์กลางๆนะครับ แต่ก็ น้ำหนักอยู่ที่สามกิโลนะครับตัวนี้ เป็น power ครับ ซับเบสนะครับผม power class D เน้นย้ำนะครับแบรนด์ของคนไทยทำเองนะครับกระทิงดุทุ่งสะเทือน รูปร่างหน้าตาทรงก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น power class D เอาไว้ครับซับเบสนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เอาไว้ต่อไฟพวกต่อสายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อสายลำโพงด้านนี้นะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้เอาไว้ต่อ สายสัญญาณเข้านะครับ นี่นะครับ ปรับจูนได้เลยนะครับตามเสียงที่ชอบนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กิโลนะครับตัวนี้ ก็หนักพอใช้ได้อยู่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็น power class D เอาไว้ขับเสียงเบส ดอกที่เอาไว้ขับได้นะครับอยู่ที่หนึ่งห้าหกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแม่เหล็กนะครับ เป็นดอกสิบนิ้ว โครงหล่อนะครับวอยคู่นะครับขับได้สบายเลยครับแม่เหล็ก สองก้อนตั้งแต่หนึ่งห้าหกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอกสิบนิ้วจำนวนสองดอกนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็น power class D นะครับ สามพัน วัตต์แท้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ สองพัน นะครับ ส่งฟรี ขนาดของ power ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสองคูณสามสิบห้าจุดห้าคูณห้านะครับ น้ำหนักเมื่อกี้บอกผิดนะครับ ไปอยู่ที่ สามกิโลจุดสองนะครับผม สามจุดสอง กิโลนะครับ ขนาดของ power นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสองคูณสามสิบห้าจุดห้าคูณห้านะครับ เป็น power amp เอาไว้ขับซับเบสนะครับ ดอก สิบ นิ้ว สามพัน วัตต์แท้ ราคาอยู่ที่ สองพัน จัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์ได้เลยนะครับ ในกล่องนะครับ เราจะมีอุปกรณ์แถมตัวนี้ด้วยครับ มีน็อตให้ แล้วก็มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คู่มือการติดตั้งนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใคร พอที่ไม่รู้เรื่องก็ทักมาถามได้เลยนะครับ การต่อนี่ครับ แต่ละหน้า มีวิธีการต่อให้หมดเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับ เป็น power class D เอาไว้ขับซับเบสดอก สิบ นิ้วนะครับ นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น power class D ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ เป็นแบรนด์ของไทยทำเองนะครับ ทุ่งสะเทือน สามพัน วัตต์แท้นะครับ ตัวนี้ power amp หรือเราเรียกว่า power class D นะครับ เอาไว้ขับซับเบสดอก สิบ นิ้ว ตั้งแต่แม่เหล็กอยู่ที่ หนึ่งห้าหกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูข้างในให้นะครับว่า อุปกรณ์ไอตัวข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับผม หน้าตาเป็นแบบไหนด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะแกะ นี่ออกให้ดูนะครับว่าข้างในนี้ เป็นแบบไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวด้านในของ power class D นะครับผม เป็น power ขับซับเบสดอก สิบ นิ้วตั้งแต่ หนึ่งห้าหก ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับสำหรับดอก ซับเบส สิบ นิ้ว โครงหล่อนะครับวอยคู่นะครับ หรือว่าเป็นโครงปั๊มก็ได้นะครับ เอาไป ขับสองตัวได้เลยนะครับผม เป็นดอกซับเบส สิบ นิ้ว ตัวนี้เป็น power class D นะครับ สามพัน วัตต์แท้นะครับ นี่ครับ ด้านในของตัว power นะครับ ครับ ช่วยในการ ระบายความร้อนได้นะครับผม รอยนี้นะครับสองลูกใหญ่เลยนะครับ พวงต่อคาชาอีกหกลูกนะครับ นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ครับทรอยสองลูกอันใหญ่นะครับ นี่เป็นแผงวงจรด้านในนะครับ เปิดกันให้เห็นเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจตัว Power Class D ของแบรนด์กระทิงดุนะครับผม สามพัน วัตต์แท้นะครับ เอาไปขับซับเบสสิบนิ้วนะครับผม สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ หลังจากที่เราแกะด้านในให้ดูแล้วนะครับผม นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เป็น Power Class D นะครับผม สามพัน วัตต์ เอาไว้ขับซับเบสดอกสิบนิ้วตั้งแต่หนึ่งห้าหกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ในราคาที่ สองพัน บาทส่งให้ฟรีนะครับผม ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสองคูณสามสิบห้าจุดห้าคูณห้านะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสอง กิโลนะครับ ตัวนี้รีวิวจากผู้ใช้จริงนะครับผม แรงเสียงดังนะครับผม สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ของแบรนด์คนไทยทำเองนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับผม สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซิน ขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์ นะครับผม ไปครั้งหนึ่งนะครับผม ย้ำเลย ถ้าลูกค้าซื้อตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สองพัน บาทส่งให้ฟรีนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ลองใส่ยังก่อน
อืม
มันทำวอลุ่มมันน่ะดิ
บ่ที่ เว้ายากว่ะ
<laughs> ไปเลยมาไฟมัน
มันต้องไปอยู่ที่โล่งๆที่ไฟมึงน่ะมันจะบ่พออันมาเปิดมันสิดังทัดทัดทัดมันว่าเออนั่นน่ะมันต้องต่อสายดินให้มันลงดิน
อืม อืม ให้มันแล้ว
ให้มันสั่นเออเอา power ไว้ข้างหลังแล้วให้มันไฟมันสั่นที่สุดไง
มันก็พรพอฟังก็ได้สำนั่นแล้วมันบ่ล่ะ
เอาเฮาบ่ทันได้ขันน็อตมันก็บ่อันนี้
ติดสายมันอยู่
อันนี้อันนี้ อันนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อืม บ่ได้ปรับหยังติ
บ่พัน
มันปรับบ่ได้มันกระแทก